ค่ะกลับมาในช่วงสุดท้ายนะคะ อย่างที่เกริ่นไปในช่วงที่แล้วเราจะมาพูดถึงตัวอย่าง
ครับ
ห้า นักแสดงไทยค่ะ ก็มีพี่ปูวิทยา
ครับ
พี่อนันดา ป้องนวัดไม้แล้วก็ออมค่ะ
ใช่แล้ว ซึ่งทั้ง ห้า ท่านเนี่ยเขาเพิ่งได้รับรางวัล Honorable Award นะ จากงาน Thailand International Film Destination Festival ปี สองพันสิบห้า ที่เพิ่งจัดไปเมื่อวาน
ค่ะ อืม
ซึ่งงานเนี้ยเขาก็จะเป็นการมอบรางวัลให้กับบุคคลที่แบบมีชื่อเสียงที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอะประมาณ
โอ
อื
นั้น
้ นี่ได้ข่าวว่าสองคนนี้ก็ไป
ม
ได้เอาอะไรพิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านบ้างหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
เยอะแยะมาก
เยอะมากๆเอาเป็นว่าพูดไปเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าคุยค่ะพี่พุทธเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ อู้
ค่ะ และตอนนี้เราสองคนก็อยู่ที่งาน Thailand International Film Destination Festival สองพันสิบห้า ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะ ก็มีคนในวงการบันเทิงแล้วก็ดารามากมายเนี่ยมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยที่สำคัญเนี่ยมีพี่อนันดาของเราด้วยค่ะ
ใช่แล้ว ไม่เท่านั้นนะคะ ก็ยังมีไม้กับออมมาด้วยค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศในงานในวันนี้กันเลยค่ะ
ได้มีส่วนเล็กๆในการช่วยชาติอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็ดีครับเพราะว่าอย่างเวลาไปทำงานอย่างที่จีนอย่างเงี้ยครับเราก็พี่บอยเคยบอกไว้ว่าแบบไปทำให้ดีๆนะอย่าสายอย่าไม่ตั้งใจอย่านู่นอย่านี่เพราะว่าถ้าเขาด่าเราเขาว่าเราเนี่ยเขาไม่ได้ว่าแค่โอ้พี่บ้องไม่ดีอะไรเงี้ยเขาจะด่าว่าแบบนักแสดงไทยคนนี้ไม่ดีคนไทยมันไม่ดีไม่เจ๋งอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีไปเราก็ต้องตั้งใจแล้วก็ไม่อยากพลาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม แอบขอถามนิดนึงว่าใกล้ช่วงวาเลนไทน์แล้ว
ครับ
พี่ป้องมี
เปลี่ยนเรื่องเร็วจุง
มี plan ที่จะไปไหนบ้างไหมคะ
มีไปงานอีเวนท์ที่เชียงใหม่
อ๋อเหรอทำงาน
อ่าไปทำงานทำงานที่เชียงใหม่ใครว่างอยู่เชียงใหม่เจอกันได้นะครับอืมทำงานแล้วก็เล่นกีฬาเล่นเปื่อยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษไม่ได้ไปเดทกับสาวๆที่ไหนโอเคยังเออ
โอเคค่ะอ่ะ
โอเคค่ะ
เออ
สุดท้ายนี้
เคลียร์ไป ค่ะ และตอนนี้ก็นั่งอยู่กับพี่ปูนะคะ ยังไงก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับรางวัลครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ ขอบคุณครับ
ความรู้สึกหน่อยดีกว่า พี่ปูรู้สึกไงบ้างที่ได้รับรางวัลนี้คะ
อ่าภูมิใจมากครับ จริงๆ ตอนแรกก็เขินๆนะอยากได้มานานแล้วฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเป็นตุ๊กตาทองหรือเป็นอะไรแต่แค่เป็น recognition นะฮะอะไรที่เขาได้ได้ได้รู้ว่า เออ เขาได้ทำงานมามีผลงานมาเยอะแล้วแล้วภูมิใจครับภูมิใจมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนหนึ่งขอแสดงความยินดีกับทั้ง สาม คนเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้ โอ้โห สุดยอดมากๆ
ครับ
ของไม้อยู่ไหนคะ อ่ะอยู่นี่มาแล้้ว
มาแล ว
ครับ
อ่า
ค่ะเมื่อกี้เห็นขึ้นไปพูดบนเวทีถามความรู้สึกหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลนี้
มือสั่น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ค่ะ
ขึ้นมายืนจะเห็นได้ว่าไม้นิ่งอยู่มากก่อนที่จะพูดว่าแบบพูดอะไรวะเมื่อกี้จะพูดอะไรนะอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
ไม่ติเตรียมมาอย่างดี
มือสั่นสั่นสั่น
อ่าฮะ
เตรียมมาอย่างดีนั่งท่องตั้งแต่ตอนเริ่มงานจนไปนั่งตรงนั้นก็ยังนั่งท่องอยู่
ก็ยัง
แต่ขึ้นเวทีแล้วลืมหมดเลย
อ๋อ ใช่ตอนตอนนั่งอยู่แบบอ๋อทางเขากล่าวนั่นนี่เราก็แบบเราก็ถามพี่ป้องเฮ้ยพี่ป้อง ถามหน่อยสิทำไมมันถึงกระทรวงวัฒนธรรมแล้วต้องมีกีฬาด้วยพี่ป้องก็แบบเฮ้ยเฮ้ยมัน ถ้าถ้าแกจะพูดกระทรวงวัฒนธรรมนะแกต้องมีและกีฬา ขึ้นไปสรุปผิดหมดเลย <laughs> กระทรวงท่องเที่ยว
สตาฟดิ
สุดท้ายมีพี่ทีมงานเดินมาบอกไม้ว่าไม้เดี๋ยวพี่รบกวนแก้ให้หน่อยว่าเป็นเป็นกระทรวงท่องเที่ยวแล้วก็กีฬา
ของพี่ออมรู้สึกไงคะ
โอ้ย คือเหมือนจะไม่ตื่นเต้นนะโอ้ยชิลพอขึ้นไปอุ้ยทำไมเสียงสั่น
เออ
control ไม่ได้แต่ว่าคือมันก็เต็มไปด้วยความรู้สึกแหละที่เรารู้สึกว่าเราเราก็ดีใจที่เราแบบได้ได้ทำหน้าที่อะไรบางอย่างให้ให้กับประเทศอะไรเงี้ยเหมือนความรู้สึกเหมือนทหารที่ออกรบอ่ะเฮ้ยเท่อะเท่อะดูเท่อะ
อืม ใช่บอกบอกอยู่ว่าทำเพื่อประเทศชาติอะไรอย่างงี้
ทำเพื่อประเทศชาติ
ทหารแคระ
นี่เป็นนี่ใช่ถ้านี่เป็นทหารออกไปรบนี่ประเทศเจ๊งแน่นอน
อะไร
ใช่เป็นทหารในอุตสาหกรรมภาพยนตร์
เราต้องเสียเอกราชแน่นอนนะอย่างเงี้ย
พูดจา
ไม่ทันนะ
ผลงานที่จะเกิดขึ้นอนาคตแฟนๆเนี่ยจะได้ดูอะไรบ้าง
ก็ขึ้นอยู่กับบอสของเรานะคะ
อ่า
อ่า
อ่ะบางสิ่งบางอย่างเราก็อาจจะพูดไม่ได้เอาเป็นว่าคู่จิ้นของเราตอนนี้ก็ได้เปิดกล้องเรียบร้อยแล้วครับครับ
ค่ะ
อยากถามว่ามีใคร plan ที่จะไปไหนทำอะไรกับใครบ้าง
เออ
อ่าไหมคะยังไงคะ
มีคนอยากรู้เยอะ
วาเลนไทน์ไม่น่าจะได้ไปไหนนะ น่าจะมีงานในคิวมีงาน ต้องทำงานไม่ก็ไปหาแม่
ตอบแบบตอบแบบเทพ
แม่ทูนหัว
บอสมาใกล้มากเลยบอส
แม่แม่แม่ทูนหัว
นี่เขานี่เขา
ไม่ดูหัว
นี่เขา
ของพี่ออมบ้างไปไหนคะ
ก็คลับคล้ายคลับคลาว่าจะทำงานเหมือนกันค่ะ
ทำไมครับใครครับขาไปอีกสองวันน่าจะรู้คิวแล้วนะ
คลับคล้ายคลับคลาไง
ไปครับใครครับคาเนี่ย
เช็คเลยดีกว่าเช็คเลยเช็คคิวเลยก็ได้
อุตส่าห์อุตส่าห์ตอบให้ดูดี
ผู้จัดการก็อยู่ตรงนี้เอ้ยเต้เต้คิวคิววันที่สิบสี่มีอะไรจ๊ะ
ทำไมทำแบบนี้ทำไมรายการนี้ทำอย่างเงี้ย
ออมออมมีงานอะไรนะสิบสี่ ออมออมมีงานอะไรนะสิบสี่
รายการนี้ไม่เหมือนรายการอื่นรายการนี้ตลกอ่ะ
มันมีด้วยเหรอครับคายครับคาไว้จะทำงาน
อ่ะบอสอะคะ
จะทำงานจะจะทำงาน
บอสอะบอสอะไปไหนไปไหน
อ่ะอ่ะอ่ะบอส
อ๋อผมทำงานจริงครับผมไปเชียงใหม่ครับ
ขอเช็คคิว
อ่า ได้เลยฮะตั๋วออกแล้วจ้า
อ่า
บินคืนพรุ่งนี้ครับนี่ไปกันสองคนนี่ ไปทำงานไปดูแลกิจการครับ
ตัวกี่ใบตัวกี่ใบ
อ๋อ
อ่าเขาก็ต้องไปดูแลโรงแรมมาดูแลเมนู คือจริงๆเปล่าหรอกจริงๆอ่ะเดิมทีเราตั้งใจว่าจะเปิด Grand Opening ที่โรงแรมวันที่สิบสี่แล้วก็ครัวมันเพิ่งเสร็จสองวันที่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยอยากขึ้นไป test อาหารก่อน
ค่ะ
ก็เลยตอนนี้คือเราจะทำเป็นสไตล์ Chef's Table
ค่ะ
ที่แบบให้เชฟออกมาทำอาหารให้แขกพิเศษกินก่อน ถ้ามันโอเคดีทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวค่อยทำ Grand Opening อีกทีหนึง
ไปแน่นอนไปแน่นอน
ก็ดีก็ถือว่าเป็นแบบว่าอัปเดตกันไปเรื่องราวทั้งเรื่องงาน แล้วก็เรื่องวันวาเลนไทน์ว่าไปไหนกันยังไงวันนี้พวกเราสองคนก็ขอบคุณบอสแล้วก็พี่ไมค์พี่ออมมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เราสองคนไปไหน
ไปไหนไปไหน
ไปไหน
ไปไหนไปไหน
หนูอ่ะไปไหนก็ได้อยู่แล้วหนูว่าง
อยู่แล้วนี่เขามีของเขาอยู่แล้ว
อ้าวอยู่ดีๆก็ไม่มี
ไอ้นี่ไอ้เนี่ยไม่มีจริง
ใช่
ไอ้เนี่ยไม่มีปลอมไอ้เนี่ยไม่มีปลอมอย่ามา
นั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าเราลากันแค่นี้นะคะ
เราชอบรายการนี้จังเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
โอ้นี่
สนุกมากฮะ
ให้ตอบอีกทีหนึ่งนะครับจะได้ไม่อยากให้ผิดศีล
ค่ะ ไม่
หรอ
จะไปไหนวันวาเลนไทน์กัน
ไปไหนไปกับแม่ค่ะเมื่อกี้บอกไปกับแม่ค่ะจริงๆอืม
ไปกับแม่แน่นะ อ่าโอเค
อ่าก็คงอยู่บ้านเนี่ยแหละไม่มีไปไหนจริงๆไม่มี
อยู่บ้าน แล้วคนนั้นน่ะที่เป็นนักแสดงต่างช่องอะไร
คนไหน เอ้ยไม่มี
โอ๊
อ๋อเหรอ
ไม่ม
ตายีแล้ว
ไปคุยกันไปคุยกันนะครับลองไปหาดูครับไปสืบกันครับ
ตายแล้ว
ไม่มี
เอาละครับและนั่นก็คือทั้งหมดของรายการ True Insider สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณก้าวเข้าสู่โลกแห่งวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังค่ะ
ครับ
เรื่องไหนที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้จนคุณต้องหยุดและฟังค่ะ
ครับผม Happy Valentine's Day ครับพวกเราสามคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องนี้พี่เลก็จะพลิก character เลยจะยากตรงที่ว่า ต้องเปลี่ยนเล
เสน่ห์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
พุทธหล่อตรงไหนตอบยากใช่ไหมคะก็ต้องให้คนอื่นเป็นคนบอก
ครับ